ปลาบ่าวหยัด ที่เลี้ยงนะครับนะที่แม่บ้านเพิ่นเลี้ยงไว้ครับผมแม่บ้านเลี้ยง ซื้อมาปล่อยนะครับนะแม่บ้าน แม่บ้านบ่าวหยัดครับผม ซื้อมาปล่อยพูนครับผมเจ้าของป่า <laughs> เจ้าของป่านะครับนะเจ้าของป่าบ่าวหยัดก็ เป็นผู้มา เอาของมาลง <laughs> เอาล้อรถนะครับเนาะล้อรถทีล้อรถเก่าๆครับผม นี่ครับผมมาให้ป่าอยู่นะครับเวลาแดดร้อนๆเขาก็จะได้ เย็นๆนะครับเนาะมีอากาศเย็นๆครับผมน้ำน้ำก็จะได้เข้ามาพึ่งพาอาศัยได้ส้นนะครับเนาะ อยู่ครับผม เป็นหม่องอาศัยอีก นะครับเนาะ เพื่อให้เขาอยู่บ่ให้ร้อนบ่ให้เวลาน้ำร้อนนะครับผม ปลาก็บ่นั่นทันได้ใหญ่นะครับเดี๋ยวก็เริ่มใหญ่แล้วครับผม อ่าประมาณอีกสิ้นเดือนนะครับเนาะสิ้นเดือน หรือสามสิบวันก็คงจะ มา จับได้นะครับจับได้กินได้ตอนนี้ก็กินได้แล้วครับในตัว อ่าประมาณสี่ห้าตัวห้าตัวโลนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนะครับเนาะเอาไว้ เดี๋ยวรอให้เฮ็ดอ่า เถียงนาน้อย นั่งพัก ก่อนนะครับเนาะ ค่อย ว่ากันใหม่ครับผม ช่วงนี้ก็ไว้ก็พามาเอา ปลากินครับในสวนนะครับผมสวนนี่ อ่าเจ้าของป่านะครับเนาะคือว่าแม่บ้านนี่บ่าวหยัดนี่แหละครับผม ป่าเอาอาหารมาให้เขานะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนหมกนาวนะครับที่ อ่า บ่าวหยัดได้ทำความสะอาดแล้วนะครับเนาะตัดแล้วลกหญ้าแล้วเรียบร้อยครับผม ใส่เวลาอยู่ หลายมือเติบ <laughs> นี่นะครับเนาะ แต่ก่อนมาที่หกมันบ่ครับผมมีแต่หญ้าตอนนี้ว่าในกระถางก็เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ พื้นก็มีแต่สิเอารอบใหม่นะครับตรงนั้นมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม เอาอย่าตา รีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผมสวน มะนาวของแม่บ้านบ่าวหยัดที่เบิ่งอยู่นะครับเนาะบ่าวหยัดไปเฮ็ดงานครับผม บ่าวหยัดเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก อยู่ต่างประเทศนะครับเนาะก็ได้แม่บ้านครับผมเบิ่งแยงดูแล ให้บ่าวหยัดนะครับเนาะ ซอยกันนะครับผม นะครับผมเป็นปลาหน่อไม้ของบ่าวหยัดนะครับผมโอ้ยาวพุ่นพุ่นครับผม ทางพุ่นก็ได้เนาะ อ่ายาวไปพุ่นแล้วครับโอ้กิมเปียมพุ่นครับผม ให้แม่บ้านคนเบิ่งนะครับเวลานั่นก็ มีคนมาเวลาเขาออกอ่าหน่อไม้ออกหลายจังซี่ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่มีคนสั่งก็เอาเก็บให้แหน่นะครับผม ไปเหลืออยู่เหลือกินก็ยายพี่ยายน้อง นี่ครับผมนี่เป็นสวนมะนาวนะครับเนาะ ทางนี้ก็ยาวพุ่นละพุ่น เห็นหลังคาแบบๆพุ่นนะครับบ้านนะครับเนาะ หลังคาเฮือนนะครับผมของบ่าวหยัด บ้านบ่าวหยัดครับผม พูนครับผมลงไปลุมพุ่นนะครับเนาะ เอ้ยเอาหญ้าแล้วแล้วก็บ่ทันได้อันนั้นปานใดนะครับแต่ว่าหมากหลายครับผมหมาก นี่ครับเนาะนาวหลายผู้ใดสนใจก็ทักไลน์แชทมาได้ครับเด้อบ้านบ่าวหยัดครับผม ครับเนาะแม่บ้าน เห็นหยังก็ก็แก๊กแก๊กเข้าแม่บ้านก็ได้ อุ้ยบ่เศร้า คนขี้คร้านแต่ว่าหัดขยันนะครับเนาะ <laughs> ขี้เกียจแต่ขยันครับผม บ่เฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดบ่เศร้า <laughs> แม่นบ่ นั่นนะครับผมยิ้มหวานนะครับผมแม่บ้าน แม่บ้านใจดีครับผมเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสนะครับเนาะ ปากร้ายแต่ใจดี <laughs> ย่องแต่เมียแท้เนาะสิวายนะครับเนาะ <laughs> พามาส้มนะครับเนาะบ่บอกก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำนะครับเนาะ ก็โบราณเพิ่นว่า พามาส้ม นี่เป็นถุงอ่าฝุ่นนะครับเนาะถุงอ่ามูลสัตว์ครับผมมูลงัว เอามาไว้เพื่อเอาลงให้ปลาได้ได้กินนะครับปลาก็ว่าก็สิกินนี่แน่ เกลือแน่นะครับเนาะคือหัวอาหารมาเกลือแน่ครับผม มาให้เขากินครับผม ครับแม่บ้านก็จะเป็นคนตัก ตักอ่า อ่าสาหร่ายนะครับเนาะเอาขึ้นครับผมเพราะว่า ใส่หลายก็บ่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวปลา กับผมมีที่ว่างหันใจนะครับเนาะ คุณครับผม นี่สิเป็นบ่แม่นน้ำมันอ่าธรรมชาตินะครับเนาะเป็น น้ำใส่ปั๊มมาจากโซลาร์เซลล์ครับผมลงมานี่นะครับเนาะ มาใส่นี่ไว้ครับผม บ้านก็ยุ่งสิแหละครับนี่ตอกตอกแจ๊กแจ๊กนี่นี่แหละครับผม ลงไปใส่ก็ไปน้ำช่วงนี้ ช่วงน้อยนี่ก็ เอิ้นหากันบ่พอแล้วครับผมไปเฮ็ดงาน <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับที่กด ไลค์กดแชร์ที่แวะเข้ามาชมคลิปครับผม อ่าเป็นชีวิตอ่าบ้านๆนะครับเนาะ อ่า เป็นโครงการอ่าเฮ็ดตามพระราชดำริเพิ่นครับผม อ่าที่เพิ่นไว้เนาะในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับผมทุกสิ่งทุก อย่างเราทำเองกินเองนะครับผมบ่ต้องได้ซื้อได้หาครับผม มีตะไคร้มีข่ามี มะนาวมีหน่อไม้นะครับเนาะบ่ได้ซื้อได้หาครับผม เวลาหนาหน่อไม้ก็กินหน่อไม้นะครับเนาะเวลาหนาบักนาวกินนาวปลาก็อยู่ในสาเฮา อ่าชีวิตพอเพียงนะครับเนาะของ อ่า ชีวิตพื้นบ้านนะครับเนาะตามพระราชดำริเพิ่นครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณหลายๆครับผม